สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ THAI IQ PLUS ช่วงเกษตรเดลิเวอรี่นะครับผม วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาลงทะเบียนเกษตรกรในรูปแบบดิจิตอลนะครับตัวที่ลงทะเบียนจะเป็นตัวฟาร์มบุ๊คและตัวที่ใช้ในการถ่ายรูปนะครับจะเป็นแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Ling เป็นรูปหน้าลิงนะครับ ก่อนอื่นเลยที่เราจะทำการลงทะเบียนเกษตรกรนะครับเราจะต้องมีเล่มสีเขียวซึ่งเป็นเล่มทะเบียนเกษตรนะครับ เราจะใช้ตัว รหัสทะเบียนเกษตรกรนะครับจะมีทั้งหมด12หลักนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับผม ตัวที่ผมวงสีแดงไว้แบบนี้นะครับ เมื่อเรามีรหัสทะเบียนเกษตรกรแล้วนะครับเราจะนำรหัสทะเบียนเกษตรกรตัวนี้นะครับไปกรอกเพื่อเข้าสู่ระบบของแอปพลิเคชัน Farmbook นะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับหลักๆเลยก็จะมีตัวโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์มือถือที่สามารถถ่ายรูปได้แล้วก็สามารถลงแอปพลิเคชัน Farmbook แล้วก็ลงแอปพลิเคชัน Ling นะครับที่ใช้ในการถ่ายภาพได้นะครับตัวนี้คือแอปพลิเคชัน Farmbook นะครับจะเป็นรูปสีเขียวแล้วก็มีเล่มทะเบียนเกษตรอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับเรามาคลิกเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Farmbook กันเลยครับ เมื่อเปิดขึ้นมานะครับในแอปพลิเคชัน Farmbook นะครับเราก็จะเห็นเป็นสมุดทะเบียนเกษตรดิจิตัลนะครับแบบนี้นะครับจะมีให้เรากรอกนะครับตัวข้างบนจะเป็นรหัสทะเบียนเกษตรนะครับ12หลักเราก็นำทะเบียนเกษตรของเรา12หลักกรอกลงไปเลยนะครับแล้วก็ในช่องของรหัสผ่านนะครับก็ใช้เป็นรหัสทะเบียนเกษตรนะครับตัวเดิมนะครับในการกรอกเข้าไปนะครับเมื่อเรากรอกรหัสทะเบียนเกษตรแล้วก็รหัสผ่านแล้วนะครับให้เราคลิกเข้าสู่ระบบนะครับก็จะเข้ามาที่สมุดทะเบียนเกษตรดิจิตัลนะครับแบบนี้นะครับข้างบนก็จะเป็นชื่อของเรานะครับซึ่งตรงกับ ตัวเล่มทะเบียนเกษตรสีเขียวที่เรามีอยู่นะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลนะครับว่าเราเคยขึ้นทะเบียนเกษตรเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับอย่างเช่นในช่องของไทยคิวพัฒนะครับที่ผมสมมุติขึ้นมาให้เห็นก็จะเป็นวันที่1มีนาคม2560นะครับแล้วเขาจะบอกว่าเราเคยลงทะเบียนเกษตรอยู่ที่อำเภอใดจังหวัดใดนะครับต่อมาให้เราคลิกปุ่มปรับปรุงทะเบียนก็จะขึ้นข้อมูลแปลงเกษตรของเราที่มีทั้งหมดนะครับอย่างของผมนะครับมีทั้งหมด3แปลงนะครับก็จะเป็นแปลงพบท5แล้วก็โฉนดอีก2แปลงรวมเป็น3แปลงวันนี้นะครับผมก็จะลงทะเบียนตัวโฉนดแปลงเลขที่ 9999 นะครับเราก็ทำการคลิกบริเวณลูกศรนะครับแบบนี้นะครับคลิกเข้ามาจะมีข้อมูลว่า ตัวโฉนดแปลงเลขที่ 9999 ของผมนะครับว่ามีเนื้อที่ทั้งหมดกี่ไร่นะครับคลิกบริเวณลูกศรนะครับด้านขวามือแบบนี้นะครับ โอเคเมื่อคลิกมานะครับเขาจะขึ้นมานะครับเป็นข้อมูลให้เรากรอกนะครับว่าหมวดหมู่ที่เราทำการเกษตรปีนี้คืออะไรแล้วก็คลิกลงไปแล้วก็เลือกเป็นข้าวนะครับแล้วก็ชนิดจะเป็นข้าวเหนียวสายพันธุ์ของข้าวก็จะเป็นกข12นะครับหนองคาย80นะครับจากนั้นเราก็มาคลิกวันที่เราปลูกนะครับสมมุติว่าผมปลูกวันที่1แล้วกันนะครับ1แล้วก็กดโอเคแล้วก็เดือนนะครับพฤษภาคม2568นะครับจากนั้นก็มาดูที่วันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวนะครับผมก็ลงเป็นวันที่สัก15แล้วกันนะครับแล้วก็เดือน พฤศจิกายนนะครับ 2568 นะครับผมแบบนี้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับก็ เรามาดูเนื้อที่ปลูกนะครับจะขึ้นมาเองนะครับตามที่เราเคยลงทะเบียนเกษตรไว้กับเกษตรอำเภอนะครับตัวนี้9ไร่2งานนะครับเรามาดูในส่วนของผลผลิตรวมที่คาดว่าจะได้รับนะครับซึ่งข้อมูลในการลงทะเบียนเกษตรนะครับเราก็จะใช้การคาดเดานะครับว่าแปลงขนาดนี้จำนวนไร่เท่านี้นะครับจะได้ผลผลิตประมาณเท่าไหร่นะครับวิธีการคำนวณในการคำนวณข้าวเหนียวนะครับ1ไร่คาดว่าจะได้ผลผลิตประมาณ400กิโลกรัมนะครับตัวนี้ของผมทั้งหมด9ไร่2งานนะครับเราก็คำนวณคร่าวๆนะครับว่า 9.5 นะครับประมาณ9ไร่ครึ่งนะครับเราก็นำ 9.5 นะครับคูณด้วย400จะได้ผลผลิตประมาณ 3,800 กิโลกรัมนะครับเราก็นำตัวเลขนะครับ 3,800 นะครับไปกรอกลงในช่องผลผลิตที่คาดว่าจะได้รับนะครับแบบนี้จากนั้นก็ให้เรากดยืนยันนะครับข้อมูลที่เราลงทะเบียนนะครับ และสักครู่ก็จะเกิดการประมวลผลนะครับโดยเขาจะ ขึ้นข้อความให้เรารู้ว่ามีการบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็กลับไปหน้าแรกนะครับจากนั้นนะครับเราจะทำการถ่ายภาพแปลงนะครับผมแนะนำให้เรายืนอยู่บริเวณแปลงแล้วก็ทำการลงทะเบียนบริเวณนั้นเลยนะครับเพราะว่าเมื่อเราลงทะเบียนอยู่บริเวณใดนะครับ ค่า GPS หรือพิกัดนะครับจะขึ้นบริเวณที่เราทำการลงทะเบียนนะครับ การลงทะเบียนอยู่บริเวณแปลงจะดีมากๆนะครับซึ่งข้อมูลจะเป็นจริงด้วย เมื่อเราคลิกเข้ามาที่แอป Ling นะครับจะขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็จะขึ้นตำแหน่ง GPS ที่เราอยู่นะครับสมมุติว่าสถานที่ตรงนี้คือตำแหน่งจริงที่ผมอยู่นะครับให้เราคลิกบริเวณด้านล่างขวานะครับจะมีกล้องถ่ายภาพนะครับ ครับคลิกมาก็จะทำการถ่ายภาพแปลงนะครับซึ่งข้อดีของแอปพลิเคชันนี้นะครับก็คือเราจะเห็นว่าด้านล่างด้านซ้ายนะครับผมจะเป็นข้อมูลที่อยู่ของสถานที่แปลงที่เราทำการเกษตรนะครับแล้วก็จะขึ้นเวลาที่เรากำลังถ่ายภาพอย่างของผมก็คือ 11:30 น.วันที่ผมถ่ายภาพก็จะเป็นวันที่ 6 กรกฎาคม 2566 นะครับส่วนด้านล่างขวาจะขึ้นเป็นโซนนะครับโซนที่เราทำการถ่ายภาพแล้วก็ขึ้นพิกัด XY นะครับ รวมทั้งระยะที่เราทำการยืนอยู่บริเวณถ่ายภาพกับแปลงนะครับส่วนด้านบนซ้ายนะครับจะมีข้อความขึ้นมาว่าชื่อแปลงรายละเอียดแปลงให้เราทำการคลิกนะครับ ตรงชื่อแปลงก็ให้เราใส่ชื่อนะครับของตัวเรานะครับหรือชื่อแปลงอย่างเช่นพิมพ์ว่านายกนายขอนะครับของผมผมจะพิมพ์เป็น ชื่อของช่องนะครับ Thai IQ Plus แล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็น โฉนดแปลงนะครับเรามีแปลงที่เท่าไหร่นะครับอย่างเช่นหมายเลข 9999 ผมก็จะเขียนโฉนดแปลงที่ 9999 แบบนี้นะครับตอนนี้เราก็มีภาพถ่ายแล้วต่อมาให้เรากดเข้าที่แอป Farmbook อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ คลิกไปที่ ตรงถ่ายภาพแปลงนะครับเห็นไหมครับ ถ่ายภาพแปลงตัวนี้ก็จะเป็นผมก็ไปเข้าที่ 9999 นะครับที่มีด้านขวามือเป็นรูปกล้องถ่ายภาพนะครับ คลิกเข้าไปนะครับก็จะมีข้อมูลนี่นะครับให้เราคลิกบริเวณนี้นะครับ ก็จะขึ้นข้อมูลมาแบบนี้นะครับว่าเรามีการลงทะเบียนนะครับว่ามีการปลูกข้าววันที่ 1 พฤษภาคม 2568 นะครับก็ให้เราทำการกด ถ่ายภาพแปลงนะครับ ถ่ายภาพแปลงแบบนี้นะครับกดถ่ายภาพแปลงเสร็จให้เรานะครับเลือกภาพที่เราถ่ายเมื่อสักครู่นะครับเมื่อเลือกภาพแล้วนะครับระบบก็จะอัปโหลดภาพเมื่อสักครู่เข้ามาในตัวแอปพลิเคชัน Farmbook นะครับจะเป็นรูปแปลงเมื่อสักครู่อยู่บริเวณตรงกลางด้านซ้ายมือนะครับสีเขียวแบบนี้นะครับของผมนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการกดส่งภาพเมื่อสักครู่นะครับ ตรงนี้นะครับกดตรงนี้ตรงลูกศรชี้นะครับ กดส่งภาพเสร็จแล้วแอปพลิเคชันจะทำการประมวลผลนะครับ แล้วก็ภาพจะปรากฏขึ้นไปด้านบนนะครับ ของข้อความที่ว่าถ่ายภาพแปลงนะครับแล้วก็ตรงบริเวณตำแหน่งนะครับจะเป็นตำแหน่งที่เรายืนอยู่หรือใช้แอปพลิเคชัน Farmbook นี้นะครับดังนั้นแล้วเราควรจะอยู่บริเวณแปลงที่เราทำการเกษตรนะครับโอเคก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เราก็มากดติดตามผลดูนะครับ กดดูก็จะขึ้นข้อมูลแบบนี้นะครับเห็นไหมครับแปลงที่เราทำการลงทะเบียนล่าสุดนะครับจะอยู่ด้านบนนะครับจะเป็นโฉนดนส4นะครับ9999ก็จะมีข้อมูลแบบนี้นะครับเราก็ทำการตรวจสอบนะครับว่าตรงไหมอย่างเช่นว่าแปลงที่9999ลงทะเบียนเกษตรเป็นการปลูกข้าวเหนียวนะครับวันที่ปลูกเก็บเกี่ยววันใดนะครับแล้วก็ ปริมาณนะครับผลผลิตที่คาดว่าจะได้รับนะครับก็คือ1ไร่ประมาณ400กิโลกรัมนะครับเราก็คำนวณดูนะครับ แล้วก็จะขึ้นข้อมูลว่าเราทำการนะครับแจ้งวันที่เท่าไหร่นะครับอย่างเช่นของผมทำวันที่6กรกฎาคม2568ก็จะปรากฏข้อมูลขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็รอให้เจ้าหน้าที่นะครับทำการตรวจสอบสิ่งที่เราลงทะเบียนไปนะครับอย่างในปีที่ผ่านมานะครับเมื่อมีการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่แล้วนะครับก็จะขึ้นแจ้งเตือนว่าผ่านแบบนี้นะครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็ต้องรอก่อนนะครับรอให้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบก่อนโอเคนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการลงทะเบียนเกษตรกรนะครับผ่านแอปพลิเคชัน Farmbook นะครับ ก็ง่ายๆนะครับทำได้ไม่ยากนะครับสำหรับท่านใดนะครับมีข้อความสงสัยก็ฝากทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ THAI IQ PLUS ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ